มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาเผยแพร่ประกาศโปรดเกล้าพลเอกพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ทหารราชองครักษ์พิเศษ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศให้นายทหารราชองครักษ์พิเศษ พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารราชองครักษ์พิเศษ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารราชองครักษ์พิเศษพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารราชองครักษ์พิเศษ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติการถวายความปลอดภัย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หก และมาตรา เจ็ด และมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติราชองครักษ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ และข้อ หก ของระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการแต่งตั้ง ราชองครักษ์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกคำรง เครือวิชยาจารย์ นายทหารราชองครักษ์พิเศษ พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารราชองครักษ์พิเศษ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศณวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ